สวัสดีจ้าทุกท่านวันนี้เราเอาท่าทางในชีวิตประจำวันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกาวาลทั้งเศษเบาหวานจะลดกดพืนจะหายไปกล้วยไตยจะกลับมาใสาสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเดงสมองจะเล่นปรี ข้าแรกข้าวบกแท็กซ <marriage> <Brother> <daily> ี่เอายื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โโโสะบัดแขนโซวายโบโปขวาโโ ข้าต่อไปข้ารีบพาจับเตารีปิดเอวไปด้วยปิดปิดปิดเอวต้องเบ็ดปิดปิดซ้ายปิดปิดปิดขวาปิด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 ลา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  ต่อไปถ้าปั่นเสือหมอบพุ่มตัวลงเตรียมปั่นยกขาึ้งสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 นปั ทุกคนที่ร่วมกันบิดปันโบกในวันนี้ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะเพื่อความปรรถนาดีจาก